แหกเวทีเขมรไม่จ่ายเงินค่าช่อดอกไม้คุณผู้ชมแถมมิสยูนิเวิร์สกัมพูชา 2024 เคลมชุดไทยฉ่ำค่ะ ก่อนจะไปฟังเรื่องราวทั้งหมดนะคะคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์แฟนเพจ Facebook ทัวร์ลงของเราให้ด้วยนะคะคุณผู้ชมเรื่องนี้เนี่ย Miss Sociology นะคะ รายงานบอกว่าดาวินปราสาทหรือเปล่านะไม่แน่ใจคุณผู้ชมถ้าสะกดชื่อผิดต้องขออภัยด้วยนะคะ คือเธอเนี่ยเป็นสาวงามอายุ 33 ปีค่ะ คว้ามงเวทีมิสยูนิเวิร์สคนใหม่ของกัมพูชานะคะ ที่จะต้องไปเป็นตัวแทนประกวดในเม็กซิโก ในวันที่ 6 พฤศจิกายนปี 2024 นี้ค่ะ จนถึงปัจจุบันแล้วคุณผู้ชมประเทศกัมพูชายังไม่เคยมีสาวงามคนไหนนะคะ ที่ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศของการประกวด และชัยชนะของดาวินนี้นะคะ จะนับว่าเป็นประวัติศาสตร์ เนื่องจากว่าเธอเนี่ยเป็นผู้หญิงที่แต่งงานแล้วคนแรกค่ะ ที่สามารถคว้ามงกุฎอันทรงเกียรติระดับประเทศไปได้ แต่เธอก็ยังเป็นทั้งนางแบบฟิตเนสนะคะ แล้วก็เป็นนักแสดงเป็นนางแบบแล้วก็เป็นแม่ของลูกวัย 5 ขวบด้วยค่ะ ซึ่งเมื่อเข้าไปชมโปรไฟล์ของเธอจริงๆ แล้วผู้ชมเคลมชุดไทยฉ่ำมากนะคะ ขนาดว่าเป็นสะใภ้ฝรั่งแล้วก็ยังไม่วายรักษานิสัยพื้นฐานนะ ชอบเคลมชุดไทยของชาติเขมรจริงๆนะคะโพสต์อวดฉ่ำว่าใส่ชุดเขมรโบราณค่ะ โบราณกี่โมงนะอยากรู้จริงๆ หรือหลักฐานมาหน่อยว่าที่เริ่มเย็บปักถักร้อยทอผ้าได้เนี่ยตอนปีพศไหน ขอหลักฐานตรงนี้หน่อยเถอะนะคะเพราะทุกวันนี้เนี่ยเห็นมีแต่หลักฐานเอาเศษผ้ามาแปะตามตัวนะ คือถ้าไม่ติดเรื่องเคลมชุดไทยเนี่ยก็น่าเชียร์อยู่นะ แต่แบบนี้ก็ขอบายเลยนะจ๊ะ แถมเรื่องนี้คุณผู้ชมเพจอาเซียนมองไทยเองก็ได้เขียนบอกเอาไว้ด้วยนะคะ บอกว่าแฟนนางงามเนี่ยอวยกัมพูชากันยกใหญ่ว่าสวยมาก แต่ว่าความเป็นจริงเนี่ยเธอเป็นแฟนตัวยงชุดไทยเลยแหละ ใส่สบาย7ชั้นก็ทำมาแล้ว ใส่เครื่องประดับหงส์บนไหล่แบบพระพันปีหลวงก็ทำมาแล้ว ใส่ชุดไทยออกงานทุกงานในกัมพูชาให้ลูกสาวตัวน้อยใส่ชุดไทยอีก เธอไม่ใช่คนหน้าใหม่อะไรนะคะ แต่รันอยู่วงการนี้มานานแล้วค่ะ แล้วเธอเนี่ยก็ตุ้งรูปหนักอยู่นะชมพอกันกับนางงามรุ่นพี่ปีที่แล้วเลย แต่เรื่องตุ้งรูปเนี่ยใครก็ทำกันทั้งนั้นแหละนะคะ แต่เรื่องเคลมของคนอื่นเนี่ยคนดีๆเขาไม่ทำกันนะบอกแค่นี้ค่ะ แถมเวทีนี้มันดูเหมือนจะปั่นป่วนหนักพอสมควรคุณผู้ชม เมื่อล่าสุดนะคะคนจัดช่อดอกไม้สำหรับผู้ที่ได้รับมงกุฎออกมาแฉอีกวีนกันฉ่ำเลย ว่าทำไมฉันต้องสปอนเซอร์ให้กองประกวดนางงามฟรีๆด้วย ปกติเนี่ยนะฉันไม่รับทำหรอกนะต่อจะให้จ่ายเงินก่อนก็ตาม โดยเรื่องนี้คุณผู้ชมมีพี่ท่านหนึ่งค่ะโพสต์ในกลุ่ม AWCC เอาไว้นะบอกว่า MUC 2024 เนี่ยพอวันประกวดจริงนางงามที่มงก็ไม่ได้ถือช่อที่อวดเอาไว้ค่ะ เพราะว่ามีปัญหาน่าจะเรื่องเงิน ทางกองเนี่ยขอช่อดอกไม้ฟรีๆแต่ขึ้นสปอนเซอร์ให้ ส่วนคนจัดดอกไม้เนี่ยบอกเอ้างานละเอียดงานยากก็ยากแพงก็แพงทำไมกูต้องให้สปอนเซอร์ให้พวกมึงฟรีๆด้วยเชิดนะคะ สรุปวันจริงก็ไม่ได้ช่อนี้นะ แถมสไตล์การจัดดอกไม้ก็ลอกไทยตลอดแหละนะนะคะ แล้วหลังจากโดนคนทำดอกไม้ที่แม้จะก๊อปสไตล์ไทยวินฉ่ำไปคุณผู้ชม ทางเพจ Universe Pageant นะคะของเขมรเนี่ยเขาออกมาโพสต์แก้ต่างเรื่องนี้ค่ะ บอกว่าเดี๋ยวดอกไม้เนี่ยนะจะส่งให้ผู้ชนะพรุ่งนี้ สุดท้ายแล้วแอดมินก็เสียใจมากๆเนื่องจากปัญหาเล็กน้อยมีการเปลี่ยนกันกระทันหัน ยังไงก็ขอชื่นชมผลงานการจัดดอกไม้สไตล์เขมรที่สวยหรูหราสวยงามด้วยนะคะ แล้วเนี่ยคุณผู้ชมหลังจากแฉกันไปวีนกันมาสุดท้ายน่าจะจบได้ด้วยเงินค่ะ และสุดท้ายเลยคงจะไม่พูดไม่ได้ ขอบคุณประเทศกัมพูชานางงามกัมพูชา และก็คนทำดอกไม้กัมพูชาที่ช่วยกันเผยแพร่วัฒนธรรมไทยนะคะ นึกว่าเป็นการประกวดของไทยซะอีกคล้ายกันไปซะหมดเกือบจะเข้าใจผิดแล้วไหมล่ะคะ